2 5ไป เลสเตอร์พอ มาคนมาตะคันนี้มาแล้วมาเดินรถครับ ใครนึกว่าใครใครนึกว่าใครใครนึกว่าใครจังหวะนี้พานตลาดหรือเป้หรือใครลงมาแล้วหนึ่งพันใครมาก่อนจังหวะนี้พานตลาดมาก่อนโอ้โห โอ้เจ้าอัดมาที่สองครับโอ้เจ้าจอแล้วลูก โอ้โห ไหวไหมไหวไหม โชคหน้ามีปัญหาครับโชคหน้าหลุดธงเหลืองบอกไว้ครับธงเหลืองบอกไว้ ธงเหลืองบอกไว้ครับ โอ้รถโชคหน้าจับแป้งหลุดก่อนเลยเห็นเมื่อกี้นะครับโชคหน้าหลุดก่อนเลย ไหวไหมกู้ภัยดูหน่อยครับลากรถหลบก่อนรถหลบหน่อย รถหลบก่อนครับรถหลบก่อน โอเคขอบใจน้องอัดด้วยขอบใจน้องอัดครับ ธงเหลืองมันอยู่ด้านหน้าธงเหลืองมันอยู่ด้านหน้าครับธงเหลืองเดินมาเดินมาธงเหลืองเดินมาด้านหน้าเสื้อเขียวเดินมา เดินมาครับ